รูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส และรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า สวัสดีครับน้องๆ เรามาพบกับหน่วยการเรียนรู้ใหม่กันนะครับ ซึ่งวันนี้เมย์กับพายจะพาน้องๆไปเรียนรู้เรื่อง รูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส และรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ากันครับน้องๆ น้องๆ สามารถจำแนกเจ้ารูปสี่เหลี่ยมเหล่านี้ได้ไหมครับ ว่ามีลักษณะอย่างไร วันนี้เราจะไปทำความเข้าใจกันครับ เอ๊ว่าแต่เมย์กับพายเขาไปไหนกันนะ เราไปดูทั้งสองคนใกล้ๆกันครับ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คุณพ่อพาเมกับพายไปร้านซ่อมคอมพิวเตอร์ค่ะ เพราะว่าจอคอมพิวเตอร์ของเมเสีย พอดีพายมาให้เมช่วยติวการบ้าน ก็เลยมาด้วยกัน
มีคอมพิวเตอร์เสียอยู่เต็มไปหมดเลย มีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากที่ครูเคยสอนมาด้วยนะเม งั้นเมดูจากในร้านมีสิ่งของใดบ้างที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก
เราตอบได้ รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากก็คือรูปสี่เหลี่ยมที่มีมุมทุกมุมเป็นมุมฉากยังไงล่ะ ถ้าเราดูจากร้านนี้ก็มี จอคอมพิวเตอร์ ประตู โต๊ะ แท็บเล็ต ถูกต้องไหมพาย
เก่งมากเลยเม เอ๊ะ นั่นคอมพิวเตอร์เมซ่อมเสร็จแล้ว เรายังไม่ค่อยเข้าใจเรื่องรูปสี่เหลี่ยมสักเท่าไหร่ วันนี้เมช่วยติวเรื่องรูปสี่เหลี่ยมให้เราหน่อยนะ
ได้เลยพาย จากในห้องนี้ พายบอกเมย์ได้ไหม ว่ามีสิ่งของใดบ้าง มีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก
อืม ในห้องนี้มีหนังสือเรียน กล่องดินสอ กรอบรูป แล้วก็โทรทัศน์
จากสิ่งของทั้งหมดที่พายบอกมา มีลักษณะเหมือนกัน คือสิ่งของทุกชิ้น มีมุมทุกมุมเป็นมุมฉาก ซึ่งนี่เป็นลักษณะสำคัญของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก แต่เราจะรู้ได้ยังไงล่ะ ว่าสิ่งของต่างๆที่พายพูดมา เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากหรือไม่ เมมีเจ้านี่ให้พายวัดด้วยล่ะ จำได้หรือเปล่า เราเคยใช้เจ้านี่ทำการวัดมุมตอนป สี่ เดี๋ยวเราจะสอนพับให้ดูนะ พายจ๊ะ พับกระดาษนั้นให้เป็นมุมฉากสิจ๊ะ พายยังจำวิธีการพับได้หรือเปล่า
ได้ครับ โดยนำกระดาษมาพับแบบนี้หนึ่งครั้ง แล้วพับแบบนี้อีกหนึ่งครั้ง ก็จะได้กระดาษพับที่มีมุมเป็นมุมฉาก งั้นเราเอามาวัดดูทีละอย่าง โดยวัดมุมทั้งสี่มุมของสิ่งของต่างๆ ที่พายได้บอกเมไป ได้แบบนี้ ว้าว ทั้งหมดนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากหมดเลย เราเข้าใจเรื่องรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากแล้ว พรุ่งนี้เราไปโรงเรียน ครูจะสอนเรื่องรูปสี่เหลี่ยม เราจะได้เข้าใจมากขึ้น ขอบใจนะเม
จากสิ่งของทั้งหมดที่พายบอกมา มีลักษณะเหมือนกัน คือสิ่งของทุกชิ้น มีมุมทุกมุมเป็นมุมฉาก ซึ่งนี่เป็นลักษณะสำคัญของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากจ้า เมว่าเรามาทำกิจกรรมสนุกสนุกกันดีกว่า
ให้น้องๆนำกระดาษที่พับเป็นมุมฉาก และเลือกว่ารูปใดเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก
ต่อมาเมวาดรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากในสมุดสี่รูปแบบนี้นะ แล้วพายลองใช้ไม้บรรทัดวัดความยาวแต่ละด้านดูนะจ๊ะ และบอกเมว่าได้ข้อมูลอะไรบ้าง
รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากรูปที่หนึ่งมีด้านยาวทุกด้านเท่ากันคือ ห้า เซนติเมตร รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากรูปที่สองวัดได้มีความยาวเท่ากันทุกด้านคือ ยาวด้านละ สิบ เซนติเมตร ส่วนรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากรูปที่สามมีด้านสั้นสองด้าน ด้านยาวสองด้าน โดยด้านสั้นยาว สาม เซนติเมตร ด้านยาวยาว หก เซนติเมตร ส่วนรูปสุดท้าย รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากรูปที่สี่มีด้านสั้นสองด้าน ด้านยาวสองด้าน โดยด้านสั้นยาว ห้า เซนติเมตร ด้านยาวยาว สิบ เซนติเมตร แล้วยังไงต่อเหรอเม
เราจะมาสรุปจากการวัดความยาวแต่ละด้านของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากที่เมวาดนะ พายจะเห็นว่ารูปที่หนึ่งกับรูปที่สองมีด้านยาวเท่ากันหมดทุกด้านเลย ส่วนรูปที่สามกับรูปที่สี่มีด้านตรงข้ามยาวเท่ากัน แต่ด้านที่อยู่ติดกันยาวไม่เท่ากัน ดังนั้นเราจะสรุปได้ว่ารูปสี่เหลี่ยมมุมฉากที่มีด้านทุกด้านยาวเท่ากัน คือรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ซึ่งก็คือรูปที่หนึ่งและรูปที่สอง และรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากที่มีด้านตรงข้ามยาวเท่ากัน แต่ด้านที่อยู่ติดกันยาวไม่เท่ากัน เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ซึ่งก็คือรูปที่สามและรูปที่สี่ยังไงล่ะจ๊ะ พายรู้หรือเปล่าจ๊ะว่าเราจะใช้สัญลักษณ์รอยขีดแสดงการเท่ากันของด้าน โดยรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสมีรอยขีดหนึ่งขีดทั้งสี่ด้าน แสดงการเท่ากันทุกด้านของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ส่วนรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีคู่ที่อยู่ตรงข้ามยาวเท่ากันสองคู่ คู่ที่หนึ่งยาวเท่ากันใช้รอยขีดหนึ่งขีด คู่ที่สองยาวเท่ากันแต่ความยาวไม่เท่าคู่แรกจึงใช้รอยขีดสองขีดจ้า
เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ เข้าใจเรื่องรูปสี่เหลี่ยมกันมากขึ้นใช่ไหมครับ เรามาสรุปความรู้ที่ได้ในวันนี้กันครับ รูปสี่เหลี่ยมที่มีมุมทุกมุมเป็นมุมฉากเรียกว่ารูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากที่มีด้านทุกด้านยาวเท่ากัน คือรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส และรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากมีด้านตรงข้ามยาวเท่ากัน แต่ด้านที่อยู่ติดกันยาวไม่เท่ากันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า และเราจะใช้สัญลักษณ์รอยขีดแสดงการเท่ากันของด้าน โดยรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสมีรอยขีดหนึ่งขีดทั้งสี่ด้าน แสดงการเท่ากันทุกด้านของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ส่วนรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีคู่ที่อยู่ตรงข้ามยาวเท่ากันสองคู่ คู่ที่หนึ่งยาวเท่ากันใช้รอยขีดหนึ่งขีด คู่ที่สองยาวเท่ากัน แต่ความยาวไม่เท่าคู่แรกจึงใช้รอยขีดสองขีดครับ ก่อนจากกันไปในวันนี้ เรามาทำกิจกรรมฉายเดี่ยวทดสอบความรู้กันดีกว่าครับ
ฉายเดี่ยว ตอน หากันจนเจอ
จงคลิกเลือกภาพที่กำหนดให้มาใส่ในช่องว่าง ข้อที่หนึ่ง รูปใดเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก เป็นยังไงครับน้องๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ น้องๆ อย่าลืมหมั่นทบทวนสิ่งที่ได้เรียนรู้ไปนะครับ คณิตศาสตร์แสนสนุกในวันนี้ เวลาหมดลงแล้ว ไว้พบกันคราวหน้า วันนี้สวัสดีครับ